รถเสียต้องเข้าอู่ด่วนนะ ผมมีค่าที่พักให้พี่คืนละ 500 บาทนะ นี่แหละพี่เขาเรียกว่าการรับประกันใจให้ใจนะครับโตโยต้าผ่อน 3,000 กับเก๋งไซส์ใหญ่และอีโคคาร์นะครับพี่ ถ้าเป็นเก๋งไซส์ใหญ่ผ่อน 6,000 ก็เจ้านี่เลยครับผมโตโยต้าอัลติส 1.8G นะ เกียร์ออโต้นะครับพี่ รถปี 2015-16 นะ ออกใหม่นะครับพี่อยู่ที่8กับ9แสนนะ วันนี้เหลือแค่ 300,000กว่าบาทนะ ผ่อนแค่ 6,000 กว่าบาทต่อสัญญา แล้วมีออปชันอะไรให้บ้างเหรอ เดี๋ยวมาดูเลยนะครับผม กระจังหน้าแบบโครเมียมนะ สวยๆเลยนะครับผม ระบบไฟหน้าเป็นแบบไฮโดรเจนนะครับผม และมีไฟ daytime running light ให้ด้วยนะ และแม็กนะครับผมเป็นแม็กแอลลอยจากโรงงานนะ ถ้าไม่ชอบแม็กวันเข้ามาเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ แล้วก็กระจกมองข้างนะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED แบบสวยๆเลยนะ แล้วก็มาดูบั้นท้ายกันหน่อยออกแบบมาแบบไหนบ้างนะครับผม ตัวนี้ออกแบบไฟท้ายให้ดูโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะมีไฟทับทิมให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่สามารถเปิดปิดได้นะครับ มันจะสะท้อนเฉพาะเวลาไฟออกมานะครับผม แล้วก็มาดูภายในนะ ส่วนภายในนะครับผมกริบเลยนะครับพี่แบบใสๆเลยนะ ภายในเป็นเบาะสีน้ำตาลเป็นหนังนะครับผม พวงมาลัยก็มาพร้อม multifunction นะ มีที่ควบคุมบลูทูธนะครับผมเพิ่มเสียงรับสายวางสายได้นะครับผมและมีวิทยุสามารถเชื่อมบลูทูธได้ด้วยนะครับแล้วก็ระบบแอร์เป็นแบบ manual นะครับและแต่เป็นเกียร์ออโต้6 speed 7เกียร์ถอยนะครับพี่แล้วก็มาดูคันถัดมาเป็น Toyota Vios นะรถปี 2020-21 นะผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทนะครับพี่แถมออกรถ 10 บาทนะบัตรประชาชนใบเดียวไม่ต้องมีคนค้ำอนุมัติภายในวันได้นะครับผมรถปี 2020 20.21 นะครับพี่ผ่อนเริ่มต้นแค่ 6,000 กว่าบาทได้ Toyota ไปขับแถมออกรถ 10 บาทรถทุกคันนะครับมีการรับประกันโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำกับไมไฟไหม้ย้อมแมวแน่นอนนะครับพี่และรับประกันศูนย์ให้อีกถึง 3 ปีเต็มนะ ใครอยากได้แคปหน้าจอไว้นะครับผมกับ Toyota Vios 1.5 เกียร์ออโต้นะครับพี่มาดูรอบคันกันหน่อยว่ามีอะไรให้บ้างกระจกมองข้างไฟเลี้ยวแบบ LED นะครับผมส่วนล้อนะครับเป็นล้อกระทะนะครับพี่ใครอยากได้แม็กเคาะใจเคาะจอหรือกดแชร์เข้ามานะครับพี่ได้แม็กอีก1ชุดนะส่วนไฟท้ายนะครับผมออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวนะพี่แบบสวยๆเลยเป็นไฟแบบทับทิมนะครับผมด้านหลังเป็นสปอยเลอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมไฟเบรกอยู่ตรงนี้นะพี่สวยๆนะไฟเบรกนะแถมได้ทะเบียน673เลข3ตัวโคตรสวยครับพี่นะภายในเป็นไงบ้างนะคันนี้เบาะหนังหรือกำมะหยี่นะเดี๋ยวพาดูเลยนะครับผมด้านในเป็นเบาะแบบกำมะหยี่นะครับผมตัวนี้เป็นวิทยุนะครับผมเป็นเกียร์ออโต้นะนี่แหละครับพี่รถโตโยต้าแบรนด์หลักออปชั่นอาจจะน้อยหน่อยแต่เรื่องอะไรหาโคตรง่ายราคาโคตรถูกและรับประกันศูนย์ให้อีก 3 ปีเต็ม แล้วก็มาดูคันถัดมานี่เลย Toyota Yaris นะครับพี่ 1.2 E Auto นะรถปี 2021 นะที่ไม่ต้องห่วงพี่รถปีใหม่ไม่น้อยรถมีปัญหาหรือเปล่าไม่ต้องห่วงรถทุกคันเรารับประกันทุกคันครับพี่ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือรับประกันศูนย์ให้สูงสุด 3 ปีนี่จะเน้นการรับประกันเป็นส่วนใหญ่นะครับผมตัวนี้ก็ไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับพี่แล้วก็มีเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์หลังให้ด้วยนะรอบคันพร้อมชุดสเกิร์ตรอบคันนะและแม็กแอลลอยจากโรงงานสวยๆเช่นเคยนะครับผมส่วนกระจกมองข้างเป็นสีดำเงานะพี่ตัดด้วยไฟเลี้ยวแบบ LED แบบโคตรสวยนะ แล้วก็มาดูภายในนะไม่ต้องบอกก็รู้ว่ารถคันนี้ผู้หญิงใช้มาก่อนนะครับพี่พวงมาลัยแบบ multifunction นะ จอสามารถเชื่อมบลูทูธหรือ AUX ได้นะครับพี่เสียบสายนะ แล้วก็เกียร์ออโต้เบาะกำมะหยี่นะครับผมตะเข็บสีน้ำเงินนะสวยๆเลยโคตรสวยนะ ตัวนี้ติดเซ็นเซอร์มารอบคันให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้มีสปอยเลอร์หลังตรงนี้ให้อีกเพิ่มเติมนะครับแต่งให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับผมส่วนด้านหลังนะโอ้โหเก็บสัมภาระได้เยอะมากครับพี่ เก็บสัมภาระได้เยอะมาก เป็นอีโคคาร์ที่ราคาประหยัดและคุ้มค่ามากๆนะครับผม ส่วนด้านใต้นะ ด้านใต้จะเป็นชุดปะยางนะครับผม จะไม่มียางอะไหล่นะ รถปีใหม่ๆนะสำหรับคุณผู้หญิงที่ขับรถไปทางไกลคนเดียวนะครับพี่ เวลาเกิดปัญหานะ ไม่ว่าจะเป็นยางรั่วนะครับพี่ น้ำมันหมด แบตหมด รถเสียนะครับผม หรือรถมีปัญหาก็ตามนะครับพี่ ผมจะมีเบอร์ประกันฉุกเฉินให้ 1 เบอร์นะครับพี่ โทรได้ 24 ชั่วโมง 1 ปีเต็มนะครับพี่ หรือพี่ไปเที่ยวต่างจังหวัดรถเสียต้องเข้าอู่ด่วนนะ ผมมีค่าที่พักให้พี่คืนละ 500 บาทนะ นี่แหละพี่เขาเรียกว่าการรับประกันใจให้ใจนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ